ทำไมเมื่อกี้ถึงยอมไปง่ายๆล่ะ ไอ้เป๋นั่นไม่ไว้หน้าเราเลยน่าจะสั่งสอนให้มารู้สึกหน่อย
ยังจะอวดดีแกเก่งนักใช่ไหมฮะ
มันจริงนี่อ่ะ
ที่เราเป็นนักเลงไม่ใช่บ้าบินอย่างเดียวก็พอนะคิดว่านี่เป็นเซี่ยงไฮ้หรือไงถ้าเมื่อกี้ฉันไม่ห้ามว่าแกคงตายไม่รู้ตัวไปแล้ว
ยังจำหินลวดลายสองแท่งนั้นได้ไหม ลวดลายที่สลักอยู่บนเสาคือคำเตือนมันต้องการบอกทุกคนที่เข้ามาในหมู่บ้านให้รู้ว่า คนเผ่าแมว จาก3 ขวบถึง70รู้จักใช้ยาสั่ง
โอ้โหว่าตุ๊กตาไว้ขู่ชาวบ้านเท่านั้นเองผมก็ทำได้ไม่เห็นยากเลยโลกนี้มียาสั่งด้วยหรือไง
แกไม่เชื่อ ตอนที่ฉันยังหนุ่มนะเคยเห็นคนตายด้วยยาสั่งต่อหน้าต่อตาไม่เพียงแต่เลือดไหลเจ็ดทวารพุงไส้ทะลักเลย แล้วก็ตายอย่างน่าเวทนาด้วยนะ ในห้องเต็มไปด้วยหนอนพิษนะที่มี
หรือเราจะยอมแพ้ไม่ไปตามหาพี่เวยกันน่ะ
แน่นอนไม่ เพื่อหาร่องรอยของฉีเหวย เราต้องเสี่ยงสักครั้ง ตอนค่ำแล้วเราเข้าหมู่บ้าน เราแยกย้ายกันไปฉันจะไปตะวันออกทรงเจียนไปตะวันตก จุนตงไปทางเหนือระวังด้วยนะ
รู้แล้วเจ้านายผมทำงานวางใจได้
จำไว้ ที่เรามาเพื่อตามหาคน อย่าแตะต้องอะไรในหมู่บ้าน ไป
พี่เวยพี่เวย นี่มันอะไร ดูพิลึกดี พี่เวยอยู่ไหนฮะ นี่ตู้โจ้งนะ ลัทธิอะไรนะ บูชาวัวหรือว่าหมา โอ้โอ้โอ้ โอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้เจ็บนะไม่อย่าเอาไว้ ไปพ้นไปพ้นนะไปนะโอ้ไปนะไปอย่ากัดฉันฉันเจ็บนะอย่ากัดฉันเจ็บโอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจังเลยโอ้ยอย่ากัดฉันอ๋อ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 โอ้ยเจ็บเจ็บอ๋อโอ้ยอย่ากัดฉันเจ็บจังเลยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยเจ็บ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปไหนแล้ว
เอา
โอ้โอ้
ไป
โอ้โห
โอ้โอ้
เต็มไปหมดเลย
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแน่ๆโอ้ยนอนเต็มไปหมดอาเจนช่วยด้วย
พวกนั้นพิษทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย
ตายแล้วต้องตายแน่ๆหนอนยัวเยียไปหมด อาเจียนช่วยผมด้วยช่วยด้วย
ฉันเตือนแกแล้วแต่แกไม่ยอมเชื่อถึงแกตายไปแล้วแต่มันอดเดือดร้อนถึงพี่ป่ายไม่ได้
โอ้ย
ทรงเจียนช่างมันเถอะ โทษเขาก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
โอ้ โอ้ย
พี่ป่ายแล้วเราทำไงเดียว
ลำพังกรงไม้ไผ่เนี่ยจะขังฉันได้เลยแต่ว่า ถ้าเรา หนีไปตอนนี้ จะไม่มีคนถอนพิษยาสั่งให้ตู้จงเขาต้องตายลูกเดียว
เจ้านายต้องช่วยผมด้วยเจ้านายเจ้านายช่วยด้วย
ออมแรงเอาไว้เถอะ ถึงเราอยู่ที่นี่นะพวกเขาอาจไม่ถอนพิษยาสั่งให้ตู้จง
โอ้
แต่ว่า ถ้าเราไปตอนนี้ เขาจะไม่มีโอกาสรอดตายเลย เราก็อยู่ที่นี่ดูเหตุการณ์ไปก่อน ฉันหวังว่าฉีเหวยลูกฉันจะอยู่ที่นี่ อย่างนั้นครั้งนี้ เรามาไม่เสียเที่ยวละ
如果一牵手，能带着你飞走，10秒的时光环绕宇宙一周，如飞出了星宿。